ยังไงฝากติดตามช่องด้วยกันนะครับผม นี่เราอยู่กับเกม Dragon Hatch ด้วยกันนะฮะ แม่มังกรนั่นเองนะผมเป็นหนึ่งเกมที่ผมชอบเล่นนะ สะสมการระเบิด มาดูตัววายนะนี่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นี่เองนะฮะนี่มันสูงสุดอยู่ที่ตัวนี้นะฮะตามด้วยมังกรแดงมังกรฟ้าแล้วก็มังกรตัวตลกนะฮะมันมันคือมังกรอะไรไม่รู้แต่น่ารักดีนะครับผม มีโพส้มหัวใจนะฮะ อะไรวะโพน้ำเงินนี่มันเกมไพ่หรือเปล่าครับผม ไม่ตีนะมี่หรือว่าเกมสล็อตเนี่ยโอ้โหมี feature มังกรดินนะฮะมากมาย นี่ scatter ตัว Y combo นะครับอือหือนี่ อ่าเกมนี้ไม่มี scatter นะจะเป็นแค่แบบถ้าเราสะสมการระเบิดแบบเต็มๆเนี่ยไข่เนี่ยสะสมเต็มๆเนี่ยมันก็ยิ่งคูณเยอะนะฮะอัตราเข้าการระเบิดถล่มทลายก็ยิ่งมากขึ้นนะครับผม โอเคทุนเราอยู่ที่พันห้านะวันนี้ มาเริ่มที่ free spin เราไปเลยห้าสิบ เออ มาไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม ยังไง ยังไง เกลือไปแล้วหลายดอกเลยอืมนี่แหละครับผมปึ๊บมันก็จะคูณนะเอาให้เต็ม ไอเนี่ยพอสิบปุ๊บไข่จะเริ่มสั่นละเออ ไข่จะเริ่มสั่นละอืมยังไง สองพันสาม อืมดอกนี้สองร้อยมาแล้วสามสิบ ที่ปลุกนะต้องปลุกแม่มังกรเริ่มละเริ่มละเริ่มเหยียบเขย่าปึ๊บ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 ระเบิดมาร้อยห้าสิบดอกนี้มีวายเข้ามาผสมสองร้อยวายยังไงเออมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บวายดอกนี้สวยงามเออแตกหมดนะฮะแตกหมดสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบแล้วโอ้โหระเบิดมาแล้วโอ้โหดอกนี้มังกรฟ้านะไปแล้วมังกรฟ้าเต่าขนองมีไหมไม่ไม่นะอืมไปแล้วมังกรโตไปเลย อืมพันสี่นะฮะนี่ bet ห้าสิบเราเองนะเนี่ยต้องขยับไปเป็นหนึ่งร้อยแล้วนะฮะในกำไรอืมมานะฮะเมื่อกี้ยังระเบิดสูงสุดไม่สูงสุดเท่าไหร่นะ แม่มังกรยังไม่มานะฮะ แต่ถือว่ายอดเยี่ยมเมื่อกี้ ไปค่อยไล่ไปนะผมอืมไปร้อยห้าสิบสวยยังไงต่ออืมสามสิบยังไงต่อมาแล้วเออร้อยห้าสิบดอกนี้สวยงามยังไงต่อไปไหมระเบิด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 แล้วปึ๊บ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 อืมไปแล้วมังกรดินดอกนี้สวยงามถึงห้าสิบไหมมาดูกันนะฮะมาแล้ว โอ้โหมาแล้วอืมยังไงวายมาดอกนี้ โอ้โหสวยงามนะสวยงามเจ็ดร้อยห้าสิบขาดแค่สี่เมาแล้วเอาแล้วมังกรตื่นแล้ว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 อืมตาลุกเป็นไฟตาลุกเป็นไฟแปดพันดอกนี้โอ้โหสวยจัดๆเลยครับผมโอ้โหได้ก้อนโตนะจะถึงเจ็ดสิบอยู่แล้วนะฮะแม่มังกรกำลังจะออกมาเลยนะฮะแต่ไม่มาเมื่อกี้แต่ไม่เป็นไรเรารับก้อนโตไปก่อน เก้าพันหกร้อย นะครับโอ้โหสวยงามเพิ่มเป็นสองร้อยห้าสิบนะฮะ เดี๋ยวค่อยขยับไป แต่การเล่นของผมคือจะไล่จากน้อยไปหามากนะฮะถ้าผมได้แบบกำไรเท่าไหร่ผมก็จะแบบว่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะผมอ่ามาดูกันต่อด้วยกันนะฮะตอนนี้ก็มาแล้วกระทืบแล้วช้างกระทืบลงไปแล้วอืมเจ็ดร้อยห้าสิบกูรับเบากันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหไปเลยอืมยังไงมังกรฟ้าผสมไข่ตัววายเข้าไปดอกนี้ห้าสิบเมาแล้วเอาแล้วเอาแล้วตัววายมาคอมโบสี่ตัวอืมห้าพันบวกพันเจ็ดดอกตีหกพันเจ็ด ร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้านะยังไงยังไงไปแล้วอือมาแล้วตึ๊ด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 ตาแดงมานะครับโอ้โหช็อตนี้สวยนะผม combo ไปเลยตาแดงมาโคตรเยอะแต่ไม่ combo ให้นะฮะยังไงนี้แต่ได้ก้อนโตมาหนึ่งหมื่นนะครับผมขยับฮะขยับเป็นสี่ร้อยสูงสุดยางของเกมนี้ของเกมนี้อยู่ที่ สี่พันโอ้ใครจะไปกล้าเล่นนะเอาแค่สี่ร้อยก่อนตอนนี้อือหือ โอ้โหถ้าสี่พันถ้าสี่พันเข้านี่มันคงคงหนักแน่นหน้าดูผมว่าไปครับผมไปไปอืมยังไงอืมพันหกนะดอกนี้สวยงามอืม อืมระเบิดกันไปดอกนี้สวยงามวายมาไข่มาเออ อืมพันสองโอ้โหสี่ร้อยสองร้อยพันสองดอกนี้พันแปดเออมาอีกมังกรดีนะอืมอย่างน้อยสามร้อยห้าสิบอืมพันหกพันหกร้อยหกสิบนับเลขผิดอีกแล้วแปดสิบ อืมอืมอืมยังไงสี่ร้อยสวยงามเออมาแล้วแตกไหมแตกไหมตัววายมาสี่ตัว โอ้โหแปดร้อยแปดร้อยแปดร้อยสี่ร้อยมาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจะเข้าแล้วครับผมโผน้ำเงินมาโผน้ำเงินมาอืมยังไงยังไงตาแดงอู้ขาดแค่สามเหลือไว้ทำไม โอ้โห จะเหลือไว้ทำไมครับผมเนี่ย โอ้โห ผมเพิ่มเบ็ดเป็นห้าร้อยเลยด้วยกันนะฮะไป อืมยังไงหนึ่งร้อยวายมา ไปครับดอกนี้มันเกือบละสามรอบแล้วนะฮะ มังกรเรายังไม่ตื่นมาสามรอบเลยนะฮะ ไปหนึ่งร้อยเออซุปปึ๊บปึ๊บยังไงหัวใจหัวใจเราไปมามาตัววายนะฮะ สองพันดอกนี้หมาเออกระทืบแล้วกระทืบแล้วคือไปแล้วไอ้น้องกระทืบมันไปเลยเออมังกรดินแลบลิ้นแผลบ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 ไปหนึ่งร้อยนะเอออืมมาแล้วอีกพันห้านะครับไปแล้วครับผมยังไงครับตามด้วยเงินดอกนี้โอ้โห มากระทืบกระทืบเอาถึงห้าสิบตัววายสี่ตัวมาพร้อมสองร้อยห้าสิบนะฮะสองร้อยห้าสิบจะถึงเจ็ดสิบไปวันนี้มาแล้วอีกเก้าร้อยมาแล้วอีกห้าร้อยนะฮะสวยขอแค่ห้าเท่านั้นขอแค่ห้าเท่านั้นยังไงดูหัวใจรักใสๆหัวใจร้านดวงลงมาแล้วดอกนี้หมื่นห้าโอ้โห มาแล้วราชินีมังกรตื่นขึ้นมาแล้วตอนนี้สัญลักษณ์เราจ่ายรางวัลงดงามมาแล้วหมาคำรามไปเลยเออพ่นไฟดอกนี้มาแล้วโอ้โหสองพันบวกพันห้าบวกหนึ่งพันนะฮะดอกนี้สุดยอดไปเลยนะผมยังไงต่อตึ๊ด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 อืมมาแล้วตาแดงพันห้าพันห้าดอกนี้ห้าพันตาแดงเออพ่นไปเลยพ่นไปเลยพ่นไปเลยเออตาแดงทั้งหน้าสองพันห้า สองหมื่นห้าไม่ใช่สองพันห้ามันคือสองหมื่นห้าดอกนี้โอ้โหหกหมื่นแล้วตอนนี้รางวัลรวมของเราเออสองพันห้าไปไป มังกรดินยังไงมังกรดินเอาหน่อยเออตาแดงเราไม่แล้วอืมนี่แหละไป โอ้โหสามพันมาแล้วมาแล้วขอตาแดงหมดได้ไหมมังกรฟ้าอีกสามพันห้าดอกนี้ขออีกได้ไหมขออีกได้ไหมอย่าเพิ่งหมดนะอย่าเพิ่งหมดไล่ไปก่อนอืมโอ้โห มาแล้วดอกนี้สามพันยังไงเห็นแวบๆข้างล่างอืมคอมโบเดียวยาวๆโอ้โหพันห้าสามพันหกพันสองโอ้โหยังไงต่อระเบิดมาขอเป็นตาแดงหมดได้ไหมทางหน้าได้ไหมมังกรฟ้าก็ได้สามพันบวกห้าพันสวยแปดพันห้ามาอืมตืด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 ยังไงเออเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมอืมยังไงหมดยังยังไม่หมดนะสู้ขาดใจอะแม่มังกรบอกกูตื่นแล้วกูจะเอาให้เต็มที่ไปเลยนะฮะ โอ้โหสายหน้าแล้วแสดงว่าหมดแล้วรางวัลก้อนโต very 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 ก้อนโตไปเลยเลยก็ว่าได้นะ super mega รับซุปเปอร์ก้อนโตที่สุดของเกมนี้ไปเลย แปดหมื่นเจ็ดพัน นะฮะโอ้โห โอเคยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยในการนะผมพอแล้วนี่เสียงแหบคอแหบไปหมดแล้วนะฮะกับเกม Dragon Hatch ด้วยในการนะครับผมไงฝากติดตามนะโอ้ยช่วงบ่ายผมช่วงเช้าช่วงเย็นของผมด้วยได้การนะครับผมโอเคนะฮะนี่ก็สล็อตแรมโบ้ขอลาไปก่อนนะกันยังไงฝากติดตามกด subscribe ผมด้วยด้วยกันนะเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ